แม่นมาเลียนใน พี่ขออนุญาตเด้อ แน่ขออนุญาต ไอ้
เอาน้องแล้ว อันนี้ก่อน
โอ้มีไอ้
เอานี่ก่อนน้อง
บอกกันหมดลงไปอันโตอัน เลื่อนบ่อไหม
เดี๋ยวเลื่อนเบาะก็ขยับได้แล้ว
เอากูให้มา
มาเราช่วยเขาก่อนช่วยกันก่อนก่อนผู้ใครจะมารออยู่
เลื่อนบ่อแป๊บนึงอะนะ
ปรับเบาะอันนั้นร้อนลุก ผมก็จะไปขึ้นไปประโคนชัยไปเจอพอดี
ช่วยกันครับพี่ครับช่วยกันครับพี่ครับ
ฮัลโหล เละหนาเละ ได้อยู่ เปล่ามาถังน้ำมันหลังรถมันไหลมันสิระเบิดก่อน ถังน้ำมันโซล่าหลังรถมัน 3-4 กิโลมันสิแตกก่อน
ใครสูบบุหรี่ได้รบกวนนะครับ
ครับผมครับ
ต้องพายออกก่อนแล้ว
เขาไปตั้งนั้นได้บ่วะบ่ได้ที่
ผมล่วงแล้วมันปลดไม่ได้
นะครับพี่ครับใจเย็นครับพี่
ดึงตัวเลื่อนบอสน่ะ
ลงออกเลยวะ
อยู่ข้างใต้ขาน่ะพี่
เอง
อยู่ตรงใต้ขาน่ะ
ไหนวะ
เดี๋ยวผมดูให้พี่
ฝั่งนู้นดูไม่ได้เลย
เนี่ยมันอยู่ตรงนี้
หนีบมุดเลย
พี่ครับ พี่ครับ วานถือให้ผมหน่อย ถือให้ผมหน่อยเก็บไว้หน่อยเราจะได้เป็น ฐาน
พี่ครับ มันอยู่ใต้ขานะ
ไอ้รถกู้ภัยแอบ
เดียว
ต้องแอบเขาไม่เห็นรถกู้ภัยอ่ะ
เอามาก่อน
อย่างเดียวก็ตันอย่างเดียวเพราะว่ามันเฮ็ดอย่างเหมือนแล้วนะ
เดี๋ยวพี่ผมจะเอามือสอดตรงข้างล่างนะ ใครมียาดมมั่งครับใครมียาดม
โอ้ยเนาะ
มันติดเลย
เอาอันยังมาขำวะ
กุ้งแอมโมเนียในรถมาดิมัน ถือได้ไหม
ไปหลงซื้อหมอ
ที่ลง
หูซื้อที่หูซื้อแค่อยู่ดิ แต่ผม
นี่บ่ได้แล้วนี่ตั้งแต่
ทำไมนานเหรอ
อุ้ยจัก มันยังไม่ดึงมา เรียง เอาโซ่มามัดได้ประตูแม่รถไถก็ซากแม่หรือเพียง ซากจ้ะ
ดึงออกได้ไหม
จะง่ายไหม ผู้เจ๊กว่านาเลี้ยงเขาหรอ เอายังมาค้ำวะ
นี่เบาะนี่ ยกเบาะนี่
นายมาจับไปเบิ่งนาย
รถนี่ใส่เลยจะว่าใส่เล็ก
นั่นข่อยหันมา
เจ้าก็เพิ่งมาหอด
เออเอามาแต่พูดมาแต่
โทษกันจำเบอร์โทรว่าอะไรหรอ
มันบอกกับนกนกคนบอกกับผมนะนก
ดีๆนะโอ้ยบอกกันมาจะโดนแล้วไอ้ที่รถชนกันแล้ว บอกมาจะโดนน่ะ
มาใกล้ดอกพุ่นมันยืนอยู่พุ่น <laughs> น้ำจังว่าอยู่บ้านเจ๊ติ๋วพุ่น
ยายไป
หาผู้ใหญ่ไผให้ได้เปียงสันนี้
ผู้ใหญ่ไผนก น้อย นกน้องอีนกอยู่พุ่นน่ะ อีนกโทรหาผู้ใหญ่ไผว่ะ
กู้ภัยทำไมนานฮะ มีคนโทรยังไหนไหนโทรยัง
นั่นน่ะกู้ภัยคันหนึ่งมาอยู่นะ เขาโทษแล้ว
บ่ดึงออกได้เด้นี่
ไอ้เรื่องโทษเขาโทษแล้วโทษตั้งแต่ที่แรกพุ่นแล้วมันบ่มาจักเทียเนาะ
กู้ภัยมาแล้วพุ่นน่ะ
ลุกวะ ขั้นจับ คิดรอเลย มัดจะมัดนี่เนี่ยนี่ จะมัดนี่เดี๋ยวจะมัดได้หนึ่งบาท
นู่น ก็สิมา
เดี๋ยวจะมัด
โรงพยาบาลมาได้ก็เฮ็ดจังได๋เอาคนออกบ่ได้เนาะบ่มีเครื่องมือเอาออกได้เลย คนเอาออกบ่ได้ก็นี่บ่ได้เลย
เอาเดี๋ยว